อันนี้ถนนเข้ามาจากถนนใหญ่ เข้ามาแล้วตรงนี้มันจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งอ่ะที่อยู่ติดถนนเนี่ย
สองต้น
เออต้นเดียวไม่ใช่เหรอต้น
สอง
เนี่ยจะมีต้นไม้เนี่ยก็ตัดทำถนนตรงนั้นเลยตรงตรงหัวมุมเลย
ถนนเก่าเขามีอยู่แล้วที่เขาทำแล้วอืม
ไม่ใช่ก็คือตัดตรงต้นไม้ที่ทำถนนที่เข้ามา
เข้ามาลึกไหมล่ะ
ทำถนนเข้ามาก็คือ ถ้า ถ้าถ้าไม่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 
เข้ามายาวก็ทำที่น้องมันทำไว้เนี่ย
ก็ก็
กึ่งกลางพอดี
ก็ก็
ไปติดถนนเยอะอ่า
เออไม่ไม่ติดถนนเยอะก็ยาวพอสมควรอ่ะอันนี้ดูแล้วก็น่าจะประมาณ
แล้วอ่า
สักห้าร้อยเมตรก็ได้มั้ง
ไม่ถึงห้าร้อย
สามร้อยเหรอ
ตอนนั้นมันแค่ร้อยกว่าเมตรแค่นั้น
อืมเอามาประมาณสักสองร้อยเมตรอ่ะ
อืมเอาให้กึ่งกลางมา
อ่าถนนประมาณสองร้อยเมตรแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นดินหมดเลย ดินหมดเลยตรงนี้ดิน ดินดินสูงดิน ดินหมดเลยแต่ว่าไอตัว ตัวตรงเนี้ยให้มันเป็นเนินสูง เนินสูงกว่าฝั่งนี้
อ๋อ
อืมคือเหมือนเนินสูงบ้านแล้วก็ slope ไปอย่างนี้ไง
อืม
อ่า slope ไปอย่างเงี้ยก็คือตรงตรงเนี้ย จะถมดินสูงกว่าฝั่งนี้
อืม
อืม พอเข้าใจไหมเออตรงตรงตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าไอ้ตัวตัวบ้านคิดว่าตัวบ้านจะไปตั้งไว้ตรงไหน
อืมเข้าใจ
อ่าตัวบ้านจะไปตั้งไว้ตรงไหนก็คือ ตรงนั้นจะต้องเนินดินสูง แล้วก็สไลด์ลงมาเพื่อที่จะเอ่อปลูกต้นไม้หรือทำอะไรตรงเนี้ยเนินดินต่ำ
อืม อืม
แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นน้ำรอบเลยรอบเนินสูงเลยก็คือขุดจากขุดดินจากตรงตรงเนี้ยเพื่อที่จะทำเป็นคลองรอบ อ่าทำเป็นคลองรอบเนี่ยเข้ามาหาตัวตรงกลางเอาดินมาไว้ในนี้เอาดินมาไว้ในนี้แล้วอีกส่วนนี้คือเป็นเนินสูงไอ้ส่วนนี้เป็นเนินต่ำ อืมส่วนน้ำที่อยู่รอบเนี่ยเราจะเอาความกว้างเท่าไหร่
อืม
เนี่ยความกว้างของ
มันมันต้องต้อง slope กันมันทรุดด้วย
เออก็นั่นแหละก็คือเหมือนเป็นชั้นชั้นหนึ่งก็ที่ให้ดูไส้ไก่เหมือนเขาขุดคลองไส้ไก่อะตรงนี้คือชั้นหนึ่ง
อืม อ่า ตรงกลางตรงกลางที่แน่ๆต้อง
ตรงนี้ตรงนี้คือชั้นหนึ่งก็คือชั้นที่กันดินกันดินร่วง
กันดินไหล
เออกันดินไหลอย่างเงี้ยตรงนี้ก็คือจะคลองน้ำน้ำโดยตรงแต่ตรงนี้คืออีกชั้นชั้นดินหนึ่งเออชั้นดินหนึ่งเนี่ยมาอย่างเงี้ยชั้นดินหนึ่งรอบหมดเลย
ไม่เอียงเอียง น้ำลึก อืม อืม
ตรงนี้ก็เป็นถึงจะเป็นร่องลึกเนี่ยตรงนี้ถึงจะเป็นร่องลึก
โอเคครับแค่นี้เนาะ
อืม อืม
แค่นี้
ก็ก็ก็ดูดูในที่แบบที่ส่งให้ที่เขาขุดคลองคลองไส้ไก่ที่ทำโคกหนองนา
ก็ ตรงนี้ต้นไม้ไม่ต้องตัดตรงนี้คือตัวทำที่ทำบ้านหรือเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้งอะสูงนิดนึง
อืม เออนั่นแหละก็แค่นั้นแหละหรือจะน็อกดาวน์หรืออะไรไปตั้งได้แต่ว่าคือ
เสร็จแล้วข้างหน้าเนี่ยไม่ต้อง ส่วนเนี่ยน้ำเนี่ยเอาระดับเท่าไหร่ความกว้างเนาะกี่เมตรดูตรงกลางมันน่าจะลึก
อืม
ลึกๆช่วงสามเมตรอย่างน้อยๆช่วงเนี้ยลึก
ตรงตรงกลางลึกตรงตรงขอบบ่อกันดินร่วงก็ก็อีกชั้นหนึ่งอืม
ส่วนตรงเนี้ยไม่ต้องลึกมาก ทำหลาย step ได้ยิ่งดี
สอง step อ่ะอืมสอง step สาม
โอเค
step แล้วแต่
ตามนี้นะน้องดิดนะที่ฟาร์มวัว ชินโจอ่ะ เนี่ยข้างนอกนอกก็ให้วัวกินโอเค